ก็ มันแพ้กันเสี้ยววินาทีนะครับ ก็นักกีฬาก็ทำดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ถ้าพูดถึงโควต้าโอลิมปิกเนี่ยนะครับไม่ไม่รวมวันนี้นะครับที่เอาหนึ่งกับสองได้เนี่ย ตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า จาก การคัดของ ยู ซี ไอ สี่สิบห้า ประเทศ ตอนนี้เราได้หนึ่งที่นั่งแล้วในในส่วนของ อาประชาชนหญิงนะครับ ตอนนี้ได้หนึ่งที่นั่งแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าถ้าสมมุติวันวันนี้เราได้ นะครับเขาก็จะไปดูว่าถ้าซ้ำเนี่ยเขาก็ต้องตัดออกนะครับ เราก็ยังต้องเก็บแต้มอยู่ตลอด นับจาก วันนี้ถึง สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับหรือ ยี่สิบ กว่าๆของตุลาคมเนี่ยเขาก็จะตัดยอดตอนนั้นเลยนะครับ งั้นตอนนี้เราได้หนึ่งที่นั่งแล้วแต่ในขณะเดียวกันคนอื่นเนี่ยเขาก็เก็บแต้มอีก งั้นจะต้องดู ส่งแข่งตลอดหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะครับ จากเดิมที่ได้อยู่อันดับที่ สามสิบ ก็ลงมาเหลืออยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า งั้นมีแข่งเนี่ยตอนนี้มันจะมีแข่งที่ ประเทศจีนนะฮะ เราก็จะส่งทีมเนี้ยไปแข่งจีนอีกกันยาเอเชียนเกมอาจจะได้แต้มอีก ส่งบีทไป นะครับได้แต้มก็บวกเข้าไปอีกนะครับน่าจะได้ ในส่วนของถนนนะอาจจะได้หนึ่งที่นั่งส่วน บี เอ็ม เอ็กซ์ ตอนนี้ ไอ้เจ้าโกเมศ เก็บตัวอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เก็บแต้มในแถบยุโรปนะครับแต่โกเมศเนี่ยจะหนักหน่อยเพราะว่า เดิมเขาเป็น junior ตอนนี้เขาขึ้นมาเป็น elite งั้น ตัวหารตัวอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับแต่ผู้หญิงเนี่ย ก็ตัวหารมันน้อย ก็อาจจะได้หนึ่งที่นั่งแล้วก็จายอังสุธาสาวิท ซึ่งจะแข่งวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ที่มาเลเซีย วันที่ สิบแปดเนี่ยจะแข่งกีริน ก็จะเก็บแต้มต่างๆอีกนะครับก็ก็คิดว่า ในปีนี้เราคาดไว้ว่าถนน ถนนหญิงน่าจะได้สักคนหนึ่งถนนชายคนหนึ่ง บี เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เฉพาะผู้ชายส่วนผู้หญิงเนี่ย ก็อาจจะได้สักคนเพราะทุกปีเนี่ยเราได้ บี เอ็ม เอ็กซ์ ตลอด แล้วก็ลู่อาจจะได้จากจายอังสุธาสาวิท ก็ประมาณสักสามที่นั่งเราคิดไว้อย่างนั้นครับ